สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับหากความกลัวปรากฏขึ้นในใจเขาจะควบคุมการสืบเชื้อสายของจักรพรรดิได้อย่างไร เป่ยเป่ยก้มลงเมื่อมองดูเขาราวกับว่าร่างกายของเขาม้วนตัวขึ้นในเวลาเดียวกันรัศมีสีดำก็เพิ่มขึ้นและแสงสีทองสองประกายออกมาจากร่างกายของเขาด้วยเสียงคำรามของมังกรที่ชัดเจนและทรงพลังรูปภาพขนาดใหญ่ของมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงพุ่งเข้าหาเปยเปยและเข้าสู่ร่างกายของเขาตอนนี้เปยเปยถูกปกคลุมไปด้วยเกราะสีทองหนาเขาพุ่งออกไปเหมือนสายฟ้าแม้ว่ามังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงจะมีรูปแบบมนุษย์ของเปยเปยแต่ในตอนนี้เขาก็ดูเหมือนกับมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงที่แท้จริง ขณะที่มังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงพุ่งไปข้างหน้ามันก็เริ่มหมุนอย่างรวดเร็วจากนั้นกลางอากาศก็มีรูปร่างเป็นหัวมังกรขนาดใหญ่ มีเพียงหัวมังกรเท่านั้นนี่หมายความว่าเปยเปยยังไม่ได้เข้าสู่ระดับของวิญญาจารย์เจ็ดวงแหวนที่สามารถใช้กายแท้วิญญาณยุทธของเขาได้อย่างไรก็ตามการปรากฏตัวของหัวมังกรเพียงตัวเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้จักรพรรดิอาจารย์ที่ลึกลับยืนขึ้น หัวมังกรสีทองเปี่ยมด้วยพลังอันทรงพลังมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงที่ทรงพลังระเบิดออกมานี่คือทักษะการสั่นสะเทือนของอาณาจักรจักรพรรดิมังกร จักรพรรดิอาจารย์พูดทีละคำในขณะที่เขาเรียกชื่อทักษะวิญญาณของเปยเปย รัศมีสีทองที่มีรัศมีสิบห้าเมตรปรากฏขึ้นรัศมีล้อมรอบทะเลวิญญาณแห่งความตายอย่างสมบูรณ์ ในใจกลางของรัศมีนั้นเราสามารถเห็นหัวมังกรขนาดมหึมาที่เย่อหยิ่งนั้น ภายในรัศมีมีมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงจำนวนมากเมื่อพวกเขาปรากฏขึ้นทะเลวิญญาณแห่งความตายก็เริ่มช้าลงทักษะความตายที่เหี่ยวเฉาซึ่งกำลังได้รับแรงผลักดันก็หยุดอยู่กับที่ เมื่อเทียบกับหวังเสี่ยวเร่ยและทักษะวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวของเขาทักษะวิญญาณของเป่ยเป่ยดูพร่างพรายอย่างมาก มังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงอย่างน้อยสิบตัวปรากฏขึ้นในรัศมีในขณะนี้หวังเสี่ยวเร่ยก็พบว่าไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้ ความสยดสยองที่อธิบายไม่ได้ปรากฏขึ้นในใจของเขา ทักษะความตายที่เหี่ยวเฉาและทะเลวิญญาณแห่งความตายของเขาต่างก็หลุดพ้นจากการควบคุมของเขาทั้งหมดที่เขารู้สึกได้ก็คือจิตวิญญาณของเขาค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆทุกสิ่งรอบตัวเขาถูกปกคลุมไปด้วยทองคำ หลังจากที่มังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงที่ดูสมจริงปรากฏขึ้นพวกมันก็ไม่เคลื่อนไหวพวกมันเป็นเหมือนรูปปั้นที่ลอยอยู่กลางอากาศหัวมังกรที่อยู่ตรงกลางคำรามอีกครั้งราวกับว่ามันได้รับคำสั่งให้โจมตี มังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงทั้งหมดปลดปล่อยการโจมตีทำลายล้างของพวกเขาพร้อมกันพวกเขากลายเป็นรังสีของสายฟ้าสีทองที่ส่องประกายและพุ่งไปรอบๆภายในรัศมีสีทอง ทะเลวิญญาณแห่งความตายและความตายที่เหี่ยวเฉาถูกสายฟ้าแลบและสายฟ้ารูปมังกรฉีกเป็นชิ้นๆในเวลาเดียวกันพวกเขาทั้งหมดพุ่งเข้าหาหวังเสี่ยวเร่ย การระเบิดสี่ครั้งดังขึ้นในเวทีการโจมตีสามครั้งและการป้องกันแห่งความตายของหวังเสี่ยวเร่ยก็แตกเป็นเสี่ยงๆเจิ้งจ้านผมอายุที่ไม่รู้จักแตกสลายตอบสนองและต้องการไปช่วยเขาอย่างไรก็ตามรัศมีสีทองบนพื้นเริ่มส่องแสงอย่างเข้มข้นลำแสงสีทองสูงสามสิบเมตรเริ่มลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า แม้แต่เจิ้งจ้านก็ไม่สามารถเข้าไปได้ในขณะนี้เมื่อเขาสัมผัสลำแสงสีทองสายฟ้าสีทองก็วนเวียนอยู่ทั่วร่างกายของเขา แม้ว่าเขาจะพยายามต่อต้านมันด้วยเครื่องมือป้องกันวิญญาณแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะดำเนินการแม้แต่ก้าวเดียว สิ่งนี้กินเวลาน้อยกว่าสองวินาทีไม่นานก็ค่อยๆจางหายไปและหายไปบนท้องฟ้าเงาของมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงกระพริบเข้าได้ออกจากสายตา มังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงจำนวนสิบกว่าตัว บินขึ้นไปบนท้องฟ้า นี่คือทักษะการสั่นสะเทือนของอาณาจักรจักรพรรดิมังกร นี่เป็นทักษะวิญญาณที่ทรงพลังที่พรหมยุทธเทพมังกรโม่เอินสร้างขึ้นมันเชี่ยวชาญในการทำลายปีศาจและหยุดวิญญาจารย์ชั่วร้ายทักษะการสั่นสะเทือนของอาณาจักรจักรพรรดิมังกรและจักรพรรดิมังกรปีศาจแตกแยกเป็นสองทักษะที่ทรงพลังของผู้อาวุโสมู่เมื่อหลายปีก่อนไม่มีใครรู้ว่าเขาฆ่าวิญญาจารย์ชั่วร้ายไปกี่คนด้วยทักษะสองอย่างนี้ วิญญาจารย์ชั่วร้ายต่างก็หวาดกลัวพวกเขา ในขณะนี้เป็นที่ชัดเจนว่าเปยเปยใช้วิธีการเดียวกันและได้รับการสืบทอดทักษะของปู่ทวดของเขา ร่างกายของหวังเสี่ยวเร่ยหายไปอย่างสมบูรณ์เมื่อเทียบกับจีลี่การหายตัวไปของเขานั้นไร้ร่องรอยยิ่งกว่าเดิมไม่มีใครเห็นว่าเขาหายไปได้อย่างไร ลำแสงสีทองขนาดยักษ์หายไป ซึ่งหมายความว่าเขาก็หายไปตามธรรมชาติเช่นกันไม่เหลือแม้แต่ร่องรอยของเขาแม้แต่น้อย ทั้งเวทีเงียบลงอีกครั้ง เปยเปยฆ่าวิญญาจารย์ชั่วร้ายระดับจักรพรรดิวิญญาณไปสองคนแล้ว ในขณะนี้ไม่มีใครกล้าพูดว่าหวังเซียวเอ๋อเป็นวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้มังกรที่ทรงพลังที่สุดของทัวร์นาเมนต์นี้ จนกว่าเธอจะเอาชนะเขาได้ ก็ไม่มีใครพูดแบบนั้น หยูเทียนหลงยังคงนิ่งสนิท ในฐานะผู้เป็นวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้มังกร และในฐานะผู้ที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้มังกรสายฟ้าสีน้ำเงินตอนนี้ เขาเข้าใจแล้วว่าการโจมตีของเป่ยเป่ยทรงพลังเพียงใด นี่เป็นทักษะวิญญาณที่เหนือชั้นกว่ามหาปราชญ์วิญญาณทั่วไป เขารู้ว่าเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเป่ยเป่ยอย่างแน่นอน มันยากที่จะพูดกับหวังชิวเอ๋อ พูดยากมากจริงๆ สำนักถังมาจากไหน ทำไมพวกเขาถึงมีพลังมาก เปยเปยปรากฏขึ้นอีกครั้งที่ลำแสงสีทองที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ ใบหน้าของเขาดูซีด แต่เขายืนตัวตรง ไม่ว่ามันจะเป็นการหายใจเร็ว หรือผิวที่ไม่แข็งแรงของเขาก็ไม่สามารถทำให้แววตาที่แน่วแน่ในดวงตาของเขาลดลงได้ เขาชนะแน่นอน เขาชนะสองครั้ง และเขาได้ฆ่าคนไปสองคน ทุกคนในกลุ่มผู้ชมต่างเชียร์เขา ปีศาจแตกแยก นี่คือความสามารถในการทำลายล้างปีศาจประเภทแสงของเขา แม้ว่าจักรพรรดิวิญญาณทุกคนสามารถใช้ทักษะวิญญาณที่ห้าและหกของพวกเขาได้ แต่มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถใช้พลังได้มากเท่าที่เขามี เปยเปยยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆ เขาต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าการหายใจของเขาจะกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง เขายกมือขวาขึ้นช้าๆ และชี้ไปทางพื้นที่รอของสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ เขาขยายนิ้วชี้และชี้ตรงไปยังถังหยา ซึ่งนั่งอยู่หน้าพื้นที่รอ เธอดูกระวนกระวายใจ เธอยืนขึ้นและมองอย่างเย็นชาไปที่เปยเปย ขณะที่เธอสวมหมวกคลุมศีรษะ สายตาที่เฉียบคมของเธอก็มองเปยเปย ซึ่งถูกแยกออกจากเธอด้วยเกราะป้องกันวิญญาณรอบเวทีที่ลงมา รอบตัวต่อตัวหน้าที่สองชัยชนะสำนักถังเมื่อเจิงจ้านพูดคำเหล่านี้ แม้แต่เจิงจ้านก็ยังตกตะลึง สองต่อศูนย์ ใครจะคิดว่าสำนักถังจะเป็นผู้นำ เปยเปยหายใจเข้าและลดแขนลง เขาหันหลังและเดินอย่างไร้ความรู้สึกไปยังศูนย์กลางของเวที เขาค่อยๆเดินไปข้างหน้าพรหมยุทธ์ที่ไม่รู้จักแตกสลาย ได้หยิบขวดนมวิญญาณออกมาอีกครั้ง ขณะที่เขายืนอยู่ตรงนั้น ค่อยๆเติมพลังวิญญาณของเขาอย่างช้าๆ ถังหยาหันกลับมามองที่พื้นที่รอ ด้วยความตกใจจากดวงตาของพรหมยุทธ์พยัคฆ์แมงป่องจางเผิงหายไป ค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความกลัว ช่วงเวลาที่เปื่อยๆปลดปล่อยการสั่นสะเทือนของอาณาจักรจักรพรรดิมังกร ราวกับว่าเขาได้กลับมาในช่วงเวลาที่พรหมยุทธ์เทพมังกรมู่เอินได้ปลดปล่อยการเคลื่อนไหวอันทรงพลังแบบเดียวกัน เพื่อปราบปรามเขา นี่คือที่มาของความหวาดกลัวของเขา ทักษะของพรหมยุทธ์เทพมังกรได้รับการสืบทอดอย่างแท้จริง โชคดีที่ไอ้เจ้าบ้านี้ยังเด็กอยู่ ในขณะนี้มีแสงเวียนวาบในดวงตาของจางเผิง เขาพยักหน้าอย่างมีความหมายไปที่ถังหยา ถังหยาพยักหน้าบนอุ้งเท้าของเธอ เธอยืนขึ้นโดยหันหลังให้เวทีจากนั้นร่างเพรียวบางของเธอก็ตีรังกากลางอากาศและเธอก็ขึ้นไปบนสังเวียนได้อย่างสบาย ในเวลาเดียวกันเธอก็ถอดผ้าคลุมหน้าของเธอออก กองเชียร์เงียบลงทันทีทุกคนต่างก็ตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นถังหยาเดินไปที่สนามกีฬาในสายตาของฝูงชนพวกเขาคาดหวังว่าจะมีผู้ชายที่น่าสยดสยองจากสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อย่างไรก็ตามคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาในตอนนี้เป็นเด็กสาวที่สวยงามน่าทึ่งด้วยดวงตาสีน้ำเงินเข้มและผิวขาวเหมือนหยกเมื่อเทียบกับไม่กี่ปีที่ผ่านมาถังหยาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเธอโตขึ้นได้เป็นผู้หญิงมากขึ้นตอนนี้เธอดูเหมือนกับหนุ่มสาวใบหน้าที่สวยงามของเธอเย็นเยือกขณะที่เธอเดินไปทางเปื่อยๆเธอดูสง่างามและเย็นชาด้วยท่าทางที่มีเสน่ห์อย่างอธิบายไม่ถูกความงดงามอันน่าหลงใหลของเธอไม่ได้ด้อยไปกว่าหวังตงเอ๋อและหวังชิวเอ๋อมากนักม่านตาของเป่ยเป่ยหดตัวเล็กน้อยและดวงตาที่ทรมานก็ฉายแวววับอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเขายังคงมุ่งมั่นอย่างมากเขาเผชิญหน้ากับถังหยาโดยตรงและไม่ได้หลีกเลี่ยงเธอเธอยังคงจ้องมองกลับมาที่เขาและสายตาของเธอก็ดูน่ากลัว หมอกสีน้ำเงินเข้มสลัวเริ่มหมุนรอบร่างกายของเธอดูเหมือนว่าเธอจะระเบิดได้ตลอดเวลา เธอหยุดเมื่อเธออยู่ห่างจากเปยเปยสามเมตรเท่านั้นเธอมองเขาอย่างเย็นชาและไม่พูดอะไร อย่างไรก็ตามมีรัศมีแข็งขรึมมากบนเวที ความรู้สึกของเจิ้งจ้านยังไม่ลดลงทักษะวิญญาณที่ห้าและหกของเปยเปยได้ทำลายวิญญาจารย์ชั่วร้ายสองคนเกี่ยวกับชายหนุ่มหน้าตาดีต่อหน้าเขาเจิ้งจ้านรู้สึกว่าเขาพอใจมากเขาหวังว่าเปยเปยจะไม่ถูกทำร้ายภายใต้เงื้อมมือของสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าว่าเขาเป็นผู้ตัดสินถึงแม้จะเป็นสมาชิกของจักรวรรดิตะวันจันทราเขาจะแสดงความคิดเห็นที่ลำเอียงของเขาได้อย่างไร ขณะที่เขามองไปที่ทั้งสองฝ่ายเจิ้งจ้านกล่าวว่า ทั้งสองฝ่ายโปรดรายงานชื่อของเจ้า เห็นได้ชัดว่าเสียงของเขาช้ากว่าสองครั้งก่อนหน้านี้ เขากำลังคิดเข้าข้างตัวเองไอ้หนูนี่คือสิ่งที่ข้าสามารถช่วยเจ้าได้มากที่สุดข้าหวังว่าเจ้าจะใช้เวลาสั้นๆนี้เพื่อฟื้นฟูตัวเองสักหน่อย จากคลื่นพลังวิญญาณของเปยเปยเขาสามารถบอกได้ว่าเปยเปยไม่สามารถผ่านรอบที่สามได้นอกจากนี้รัศมีจากถังหยายังคงแข็งแกร่งกว่าวิญญาจารย์ชั่วร้ายสองคนก่อนหน้านี้อย่างเห็นได้ชัดจากที่ที่เธอนั่งอยู่ในบริเวณรอเธอน่าจะเป็นหนึ่งในผู้ที่ดีที่สุดในสำนักวิญญาจารย์ชั่วร้ายนี้ สำนักถังเปยเปย เปยเปยพูดคำสี่คำง่ายๆนี้และเน้นคำว่าสำนักถังถังหยาดูเหมือนจะงุนงงอยู่ครู่หนึ่งและสายตาที่หลงทางก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของเธอแต่ทว่าในไม่ช้าเธอก็กลับมามีทัศนคติที่เย็นชาและพูดว่าสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ถังหยา เปยเปยสูดหายใจเข้าลึกๆและพยักหน้าให้เธอ มีใบหน้าที่ทรมานบนใบหน้าของเขา ก่อนที่พรหมยุทธ์ที่ไม่รู้จักแตกสลายจะพูดได้ เขาก็หันกลับมาทันที และเดินไปที่ครึ่งเวทีของเขา เขามีความมุ่งมั่นมาก ดูเหมือนว่าถังหยาจะไม่รู้สึกอะไร และหันกลับมาก่อนที่จะเดินไปที่ครึ่งเวทีของเธอเอง เธอดูสง่างามมากเมื่อเธอเดิน ราวกับว่าเธอล่องลอยไป ร่างกายของเธอไม่ได้เคลื่อนไหวมากนัก มนุษย์มักจะโน้มเอียงไปทางความงามเสมอ การปรากฏตัวของถังหยาทำให้ผู้ชมที่หวาดกลัวและรังเกียจสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เงียบลง มีแม้กระทั่งบางคนที่สงสัย ผู้หญิงที่สวยเช่นนี้ สามารถเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้ายได้หรือไม่ แน่นอนว่าความงามไม่ได้ตัดสินความสามารถของวิญญาจารย์ถังหยา ค่อยๆเดินไปที่ด้านข้างของเวที ก่อนที่จะหันหลังกลับ ในอีกด้านหนึ่งเปยเปยได้เตรียมตัวไว้แล้ว เขายังเก็บขนมวิญญาณของเขาไว้ นี่เป็นรอบตัวต่อตัวหน้าที่สามแล้ว หน้าที่สามมีความสำคัญมากโดยเฉพาะกับทีมที่ชนะสองรอบแรก ตราบใดที่พวกเขาชนะในรอบที่สามเปยเปยมีสิทธิ์ขอให้พวกเขาข้ามไปยังรอบทีมทันที สำนักถังมีจำนวนมากกว่าสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ถึงสองคน ถ้าเปยเปยสามารถชนะในรอบนี้ ความได้เปรียบของสำนักถังจะค่อนข้างดี แต่ถ้าว่าสำนักถังสามารถชนะได้จริงหรือ จากการต่อสู้สองรอบติดต่อกันเปยเปยก็หมดแรงในการต่อสู้ของเขา ไม่น่าเป็นไปได้เลยที่เขาจะสามารถเอาชนะถังหยาได้ในตอนนี้ ซึ่งน่าจะเป็นหัวหน้าทีมของสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ พรหมยุทธ์ที่ไม่รู้จักแตกสลาย มองไปที่ทั้งสองฝ่าย เขารู้ว่าเขารอช้าไม่ได้แล้ว เขาถอนหายใจในใจและยกมือขวาขึ้นสูง การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นได้ หลังจากเสียงของเขาดังขึ้น เปยเปยเป็นคนแรกที่เคลื่อนไหว เขาออกแรงและพุ่งไปข้างหน้าทันที เขาดูไม่ช้าไปกว่าตอนที่เขาเผชิญหน้ากับหวังเสี่ยวเร่ยก่อนหน้านี้ ในพื้นที่รอ เจ็ดประหลาดแห่งซูไรเคอร์ที่เหลือต่างเห็นการต่อสู้อย่างประมา ซูชานชิอดไม่ได้ที่จะกุมมือของเจียงหนานๆไว้แน่น และเจียงหนานๆไม่ได้ตำหนิเขาที่ฉวยโอกาสนี้ในการจับมือของเธอไว้ในขณะนี้ พวกเขาเป็นสองคนแรกในเจ็ดประหลาดแห่งซูไรเคอร์ที่รู้จักเปยเปยและถังหยาก่อน พวกเขาได้เห็นเปยเปยและถังหยาเติบโตขึ้นมาเป็นคู่รัก พวกเขาได้เห็นความทรมานของเปยเปยหลังจากที่ถังหยาหายตัวไป ในเวลานี้คู่รักสองคนนี้ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง แต่ถ้าว่าพวกเขากลับมาเจอกันในฐานะฝ่ายตรงข้าม เสี่ยวหยา เจ้าจำอะไรไม่ได้เลยหรือ เจ้ารู้หรือไม่ว่าเปยเปยเสียสละเพื่อเจ้าตลอดหลายปีที่ผ่านมา เจียงนานๆพึมพำกับตัวเอง ดวงตาของเธอเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง ซูชานชิไม่ได้รับการยับยั้งตามปกติและกล่าวว่า เราต้องเชื่อใจเปยเปย เขาจะสามารถปลุกเธอได้ เขาจะทำได้แน่นอน หวังตงเอ๋อและเซียวเซียวกล่าวเกือบจะพร้อมกัน เหอไคโถกำหมัดของเขาไว้ ในขณะที่มองดูพวกเขาอย่างกังวลใจ มีเพียงหัวอยู่ห้าวเท่านั้นที่ดูสงบ การหายใจของเขาสม่ำเสมอมาก และเขาวางมือบนที่จับของรถเข็น ดูเหมือนเขาจะครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ถังหยาไม่ได้เร่งไปข้างหน้าแม้ว่าเปยเปยจะพุ่งตรงเข้ามาหาเธอ การแสดงออกของเธอเย็นชามาก เธอก้าวทีละก้าวไปหาเปยเปย เธอไม่รีบ แต่ถ้าว่าแสงสีน้ำเงินเข้มที่ส่องออกมาจากร่างกายของเธอ ก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ในทุกย่างก้าวของเธอ แสงสีน้ำเงินเข้ม เน้นรูปลักษณ์อันน่าหลงใหลของเธอ เธอมีรัศมีของราชินีผู้มีอิทธิพล ทั้งสองเริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้นเรื่อยๆ ใต้เท้าของถังหยา วงแหวนวิญญาณของเธอก็เปล่งประกายในที่สุด วงแหวนวิญญาณสีเหลืองสองวง สีม่วงสองวง และวงแหวนวิญญาณสีดำสามวง ในพื้นที่รอเจียงนานๆ อดไม่ได้ที่จะอุทานว่า เจ็ดวง คนอื่นๆที่คุ้นเคยกับถังหยาก็ตกตะลึงเช่นกัน หัวอยู่เฮายังเปิดเผยสายตาที่ตกใจ วงแหวนวิญญาณเจ็ดวง มหาปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแหวนงั้นเหรอ ในขั้นต้น การฝึกฝนของถังหยานั้นด้อยกว่าเปยเปย ซูชานชิ และแม้แต่เจียงนานๆ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงออกจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถเข้าไปในลานด้านในได้ แต่ทว่าวงแหวนวิญญาณทั้งเจ็ดวงสว่างขึ้นบนร่างกายของเธอในตอนนี้ ในเวลาไม่กี่ปี เธอได้กลายเป็นมหาปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแล้ว วิญญาจารย์ชั่วร้ายทั้งหมดน่ากลัวมากไหม วงแหวนวิญญาณวงที่สามของเธอสว่างขึ้นก่อน ถังหยายกมือขวาของเธอขึ้น และเลียนแบบการกระทำที่อ่อนโยนต่อเปยเปย ลูกบอลแสงสีน้ำเงินเข้ม พุ่งออกไปและบินไปทางเปยเปย ลูกบอลขยายตัวอย่างรวดเร็วขณะที่มันพุ่งออกไป กลายเป็นตาข่ายสีน้ำเงินเข้ม เปยเปยจำทักษะวิญญาณนี้ได้ หัวอยู่เฮาก็รู้อย่างชัดเจนเช่นกัน นี่เป็นทักษะวิญญาณที่สามที่เปยเปยช่วยให้ถังหยาได้รับ เมื่อหัวอยู่เฮาพบกับพวกเขาเป็นครั้งแรก ตาข่ายใยแมงมุมได้มาจากแมงมุมปีศาจหน้าคนอายุพันปี แต่ถ้าว่าตาข่ายใยแมงมุมที่ถังหยาใช้ตอนนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าสิบเมตร มันครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ และเปยเปยรู้สึกว่าเขาไม่สามารถหลบมันได้ ในขณะที่เขาเคลื่อนตัวเข้าหาถังหยา ไม่เพียงแค่นี้ แต่วงแหวนวิญญาณวงแรกของถังหยายังสว่างไสวอีกด้วย ย่าเงินครามจำนวนนับไม่ถ้วน พุ่งออกมาจากหลังของเธอ ย่าเงินครามเป็นมันเงา และโปร่งใสมาก มันเปล่งประกายด้วยไพลินลึก เมื่อแสงส่องกระจาย มันก็กำลังจะปกคลุมเปยๆไปทั้งหมด แม้ว่าถังหยาจะกลายเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้าย แต่เธอก็ไม่ได้เปลี่ยนทิศทางการฝึกฝนของเธอ เธอยังคงเป็นวิญญาจารย์ประเภทควบคุม เปยเปยหยุดวิ่งไปข้างหน้าต่อจากนั้น สายฟ้าสีน้ำเงินอมม่วงก็โผล่ขึ้นมารอบตัวเขา ใยแมงมุมสีน้ำเงินอมม่วงขนาดใหญ่เปิดออกไปยังใยแมงมุมของถังหยามันใหญ่เท่ากับใยแมงมุมของถังหยาใยแมงมุมขนาดใหญ่สองเส้นปะทะกันในอากาศใยแมงมุมหยุดกระทันหันและสายฟ้าก็ล้อมรอบมันจากนั้นภาพในอดีตก็ผุดขึ้นในหัวของเปยเปย เสี่ยวหยาเจ้าต้องพยายามเปิดใยแมงมุมของเจ้าเมื่อเจ้าใช้มันหลังจากนั้นเจ้าต้องตัดสินใจล่วงหน้าเป็นการดีที่สุดที่จะปล่อยมันเมื่อคู่ต่อสู้ของเจ้าเข้ามาใกล้เจ้าด้วยความเร็วสูงหรือถ้าเขาอยู่ในอากาศแล้วและไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ง่ายๆ เจ้าเห็นไหมใยแมงมุมของเจ้าเหนียวมากนอกจากนี้เถาวัลย์ที่แปลงมาจากหญ้าเงินครามของเจ้ายังแข็งแกร่งขึ้นเมื่อความสามารถของเจ้าดีขึ้นเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นศัตรูของเจ้าจะพบว่ามันยากมากที่จะตัดหญ้าเงินครามเขาอาจทำให้ใยแมงมุมเข้าใกล้ในขณะที่เขาโจมตีและถูกยับยั้งทันทีถังหยาพูดขึ้นว่าคู่ต่อสู้ของข้าสามารถต้านทานใยแมงมุมของข้าได้หรือไม่ เป่ยเป่ยตอบว่าแน่นอนถ้าเจ้าใช้มันกับข้าถังหยากล่าวต่อว่าอะไรนะข้าเห็นแล้วว่าเจ้ากำลังทำอะไร มันฟังดูน่าสนุกอันหนึ่งเป็นใยแมงมุมอีกอันหนึ่งเป็นใยแมงมุมสายฟ้ามันค่อนข้างน่าสนใจเมื่อเรารวมมันเข้าด้วยกันเราควรตั้งชื่อมันดีไหม เป่ยเป่ยหัวเราะพูดขึ้นว่าฮ่าฮ่าเรียกมันว่าตาข่ายแห่งความรักไม่มีช่องโหว่ในตาข่ายแห่งความรักข้าสามารถผูกมัดเจ้าได้ ทางหยาพูดขึ้นว่าได้เลยเรียกมันว่าตาข่ายแห่งความรักก็แล้วกันเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ